ฝนจะตกฟ้ายังส่งข่าว ให้เมฆเทาๆเป็นคนสื่อสาร ก่อนจะเปียกปอนยังพอหลบทัน ฟ้าฝนนั้นยังมีน้ำใจ อ้ายบ่มีน้ำใจคือฟ้า บทจะจากลาก็จังง่ายได้ ฝากเพียงข้อความมาตัดเยื่อใย ด้วยคำง่ายๆจบกันเสียที ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามคู่ทางกระมังหมอมาอีกแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> มาที่แตกกันจ้ะอุ้ย มายางปลาพี่น้องเด้อเออ มายางปลาดอกพี่น้องลงจากรถเมโทรแล้วก็ ยางมาว่าหันอ่ะ ตำรวจตรวจบัตรนะพี่น้องเออเขาก็เอาบัตรอันทิ้งขยะให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็เช็คอย่างดีเลย <laughs> ข่อยว่าข่อยลืมแว่นตาพี่น้องเอ้ยเออ เลยหยิบผิดช่วงนี้ก็ ดอกไม้ใบหญ้าก็กำลังออกดอกกันจ้าพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเอ่อ ดอกลูกพรุนป่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ ดอกลูกพรุนป่าพี่น้องงามๆนะฮะ ช่วงนี้อ่า อากาศอิตาลีดีเด้อพี่น้องเด้อปีนี้ นะเมืองดอกไม้ดอกไหล ออกเร็วเด้อพี่น้องเออใกล้สิหมดหนาวแล้วช่วงนี้ฝนกันเร่งแน่นะฮะ เออ เดี๋ยวสิพาไปเมืองกัน เมืองเดือเมืองดอก ตอนนี้มีแต่ดอกเลยพี่น้องไม่มีใบเลยอ่ะ เดี๋ยวสิพาไปเมืองกัน อิหยังเกาะป้านหญ้าอันนั้นไหม นี่พี่น้อง อันนี้นะ ไอ้ตำลึงฝรั่งเนี่ยนะที่ทำโชว์เนี่ยพี่น้องนะหนาวก็ไม่ตายร้อนก็ไม่ตายนะพี่น้องนะ เออเขานิยมปลูกกัน กอรั้วกอกำแพงเด้อพี่น้อง นี่ นะฮะตำลึงฝรั่ง อันนี้อิหยังก็ ใบบัวบกฝรั่งข่อยประทันเคยซิมเด้อพี่น้องข่อยเห็นอ่า แต่พี่แดงนะฮะช่องพี่แดงอิงแลนด์นะฮะเก็บไปกินนะฮะเออเดี๋ยวข่อยต้องร้องมั่งนะจ๊ะ <laughs> อ่าวันนี้สาลายยังไงจ๊ะยังไม่รู้นะจ๊ะพี่น้อง ปีนี้อัน ดอกเอใบยังก็ ใบอัน หญ้านะฮะหญ้าหญ้าตุ๊กแกนะพี่น้องนะเนี่ยเป็นสวนเลยอันนี้เป็นหญ้าตุ๊กแกทั้งหมดเลยพี่น้องนะซึ่งปีกายนี่พอท่านได้หลายนะฮะอยู่แต่ขางกำแพงทั้งพุ่นนะพี่น้องปีนี้มันแพร่พันธุ์นี่เขียวนี่แม่นหมดเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อหญ้ากับแก่หญ้าตุ๊กแกนะฮะหญ้าตุ๊กแกเออ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงโน้นนะฮะชัดๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ แต่ละนามึงอันยาอุ้ยต้องเห็นอยากเห็นหน้าข่อยเขาไม่เห็นเจ้าของเลยพี่น้องเออหน้ามือตาลายแว่นตาไม่ได้เอามาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวให้มึงอ่ะ กำลังงามกำลังป้องแบบ อัน เนี่ยพี่น้อง มันกินได้อยู่เออข่อยเห็นช่องพี่แดงอิงแลนด์แล้วเก็บอยู่นะฮะหลายๆช่องนะฮะเออเนี่ย เป็นป่าเลยพี่น้องเด้อเนี่ยแม่นหมดเลยพี่น้องเด้อมันแพร่เร็วขนาดเลยนะฮะ ป่านี่เป็นดงผักเสียนข่อยเด้อพี่น้องเด้อผักเสียนฝรั่งนะฮะ เออมันก็ออกแน่แล้วนะฮะผักเสียนฝรั่ง แม่นหมดเด้อพี่น้องเออ หญ้าตุ๊กแกหมดเลยเนี่ยเป็นเป็นสวนไปเลยนะฮะ กำลังอ่อนๆงามๆกินได้แต่ว่ามันหยาปากเขาเคยเอาไปลวกกินแล้วนะฮะเขาก็มั่งพี่น้องทาง YouTube นะฮะพี่น้องเออเนี่ยแม่นหมดเด้อพี่น้องเด้อ อ่า หญ้าฝรั่งนี่แม่นหมด อืม นี่แหละพี่น้อง ฝนมันตก อาทิตย์นี้นะฮะทั้งอาทิตย์นะฮะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ใดดอกยี่สิบเท่าไหร่ดอกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบ่รู้ นะฮะ แม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย เออเป็นดงเลยนะฮะ เขียวนี่แม่นหมดเลยพี่น้องเด้อเออ โอ้โหปีนี้มันแพร่แบบสุดยอดเลยพี่น้อง ปีกายบ่มีเด้อพี่น้องปีกายมีแต่ขางรั้วนะฮะลูกข่อยเด็ดเล่นอยู่นะฮะพี่น้อง อืม บ่มีมนุษย์ข่อยก็เลยอันท้ายให้มึงนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเมโทรนะฮะเออหยิบบัตรขยะให้ตำรวจเอ่อตรวจบัตร เฉยนั่นก็อันนั้นก็เช็คเฉยกันหัวขวนกันได้รถแล้วพี่น้องหัน <laughs> ข่อยก็ โลกติ้งต้องครับพี่น้องเด้ออ่ะ ต้นไม้ก็กำลังอ่ะเริ่มจะ เป็นตุ้มตุมุติมินะฮะเออกำลังสิออกใบออกหยังสิละพี่น้องเนาะ อืมให้มั่ง แม่นหมดเลยพี่น้องยาวอาดลาดไปพุ่นพูนนะฮะ เคยบอกอายแล้วว่าน้องบอกเคยฮักใคร ตั้งหลักหัวใจ รับความผิดหวังบ่ทัน คำว่าฮักเคยฟังจากอายเท่านั้น เผลอใจวาดฝันจึงมาเจ็บในวันนี้ จะเก็บอายไว้ในทุกหยดน้ำตา ที่จะไหลมาจากนี้ชั่วชีวิต จะจดจำอายแต่สิ่งดีๆ ขอเก็บฮักนี้ให้ตายไปกับใจนะจ๊ะ <laughs> คู่ทางกระมังหมออย่าลืมเด้อนิวเด้อนะพี่น้องเก้าเออ มื้อนี้ว่าเว้าพื้นคนดอกพี่น้องเออ ค่าเมโทรก็ขึ้นราคาแล้วพี่น้องเนี่ยแม่นหมดเลย ตอนแรกมันจะมีแต่ริมรั้วมองนี่นะฮะมองที่ขอยย่างกลับบ้านแล้วพี่น้องเด้อไอ้ไอ้ไอ้หญ้าตุ๊กแกเนี่ยพี่น้องนะ อ่ะให้ดูชัดงามขนาดเลยพี่น้องเป็นแต่ลวกแซ่บนะฮะแต่ขอยเคยเอาไปกินแล้วมันหยาปากข่อยน้ำมีขน เออ อันใด อันใดที่ข่อย กินบ่เป็น เออข่อยข่อยก็บ่กินด้วยพี่น้องเออแต่ว่าข่อยชอบลองนะฮะเห็นพี่น้องเพิ่นเอามากินนะฮะ แฟนข่อยก็ว่ามึงจะไปเก็บกินทั่วทิศทั่วแดนหลายนะฮะสารพิษมันเยอะอย่างประมาณนี้นะฮะเพราะว่าหมองรอข่อยอยู่นี่มันใกล้โรงงานนะพี่น้องเออ อันโรงงานทำเหล็กนะฮะเลยบ้านข่อยไปน้อยนึงปล่อยควนเถอะเนาะพี่น้องเออ นี่ละพี่น้องให้มึงซื้อนะฮะวันนี้ก็มาย่างพาพี่น้องมึงเงิน ผักเห็ดก็มีเด้อป้าป้าเนี่ยพี่น้องเด้อ เออ เนี่ยข่อยมาเก็บเห็ดอยู่นี่ละพี่น้อง เออ แต่ว่าหัง มีแต่เห็ดอัน เห็ดอะไรอีหยังก็เห็ดขอนสนน้ำผึ้งนะพี่น้องเออ นั่นละ เออเห็ดผึ้งเนยเออขอนสนผึ้งเนยอะไรนี่แหละพี่น้องนะ พอได้แกงอยู่ปีนึงก็ได้หมอนึงแล้วพี่น้อง มันไม่ค่อยออกนะฮะ นี่ละ ฝนตก ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะฮะพี่น้องช่วงนี้ บัตรเมโทรขึ้นราคานะพี่น้องเออยังกี้หนึ่งยูโรสี่สิบเซนต์เมื่อวานพี่อัญญาลืมบัตรก็ จ่ายไปอีกบาทเจ็ดสิบเซนต์ฮะขึ้นมาสามสิบเซนต์ วันนี้ตรวจบัตรก็เอาบัตรขยายเขานะพี่น้องนะ <laughs> ข่อยลืมแว่นตาพี่น้องข่อยลืมแว่นตาเออข่อยข่อยแนบไปเห็นเจ้าของนะพี่น้องเออ อะไรมาว่าเล่นกับพี่น้องนะฮะ ส่วนมองหัน เอ่อบ้านสีเหลืองๆนั่นนะฮะเป็นบ้านพักเอ่อของเอ่อคนพิการทางสมองนะพี่น้องเออเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ อัน โรคอะไรวะ ออคาสติกเหรอพี่น้องเออนั่นแหละนะฮะ เออเขาก็จะมีบ้านให้อยู่นะฮะรับเลี้ยงเลยนะฮะทางหลวงนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ นั่นละเออ ที่ดินทั้งหมดนี่เป็นของหลวงแล้วพี่น้องเด้อเพิ่นกำลังว่าสิยกให้อัญญาอยู่ <laughs> ทำพินัยกรรมซะได้แล้ว <laughs> บอกอีกแล้วข่อยนะจ๊ะอืม นะพี่น้องท่านี้เด้อมาเล่นน้ำนะฮะ อีหยังก็ขึ้นหมดนะฮะเอ่อบัตรก็มีพี่น้องถามข่อยอยู่นะฮะเรื่องใบขับขี่ว่าคือแพงแท้นะฮะ เอ่อทำทีนึงก็พันยูโรนะฮะก็ประมาณสามหมื่นเจ็ดกว่านะฮะพี่น้องเออช่วงนี้เงินเงินก็สามเจ็ดเอ่อสามสิบเจ็ดบาทกว่าเนาะ แล้วตอนเนี้ยมันขึ้นอีกแล้วนะฮะพี่น้องเออ ที่ว่ามันขึ้นนี่เพราะลูกคอยก็ไปเฮ็ดอัน บัตรเอ่อ ใบขับขี่นะฮะ สองร้อยห้าสิบยูโรสำหรับเด็กหน่อยนะฮะที่ขับรถห้าสิบซีซีนะฮะมอไซค์นะฮะพี่น้องมันขึ้นนะฮะแฟนข่อยว่าสงสัยจะขึ้นอีกด้วยมั้งเพราะบัตรประชาชนก็ เอ่อเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มนะฮะพี่น้อง เออทุกอย่างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ว่าค่าแรงนั่นบ่เพิ่มดอกพี่น้องเด้อ ปีนี้ผัวข่อยก็ว่าท่านได้ได้จักบาทอยู่ ว่าท่านได้ขึ้นเงินเดือนอีหยังจักบาทนะฮะ ของกับแพงขึ้นแพงขึ้นสามสี่เท่าโต ข่อยก็เลย เว้าสู่ฟังแล้วพี่น้องเนาะอืม อ่ะเดี๋ยวให้มั่ง อืมต้นสนนี่ก็บ่ยอมตายเด้อพี่น้องเนาะมันบ่ตายเด้อ หนาวร้อนมันก็ เขียวอืดตื้อจังซั่นละ เออเฮาเป็นคนก็ต้องอยู่ให้ได้คือมัน นะฮะ ต้องอดทนบ่ว่าหนาวว่าร้อนละอิหยังก็สร้าง นะจ๊ะพี่น้อง ขอให้ ขอให้พี่น้องสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ อือ อยู่ที่ไหนเราก็ต้องสู้เหมือนเดิมแหละทุกคนเกิดมาสู้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็ มี วิธีหากินเป็นของเจ้าของเออ นั่นแหละพี่น้องเด้อไปแล้วเด้อซ้ำนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดละคุถังกระมังหมอให้เด้อพี่น้องไม่เด้อ <laughs> เออพาไปเมืองกันสวนเอออันผักกันยังก็ตีนตุ๊กแกเออมันมันเป็นตาสะอ่อนนะพี่น้องมันแม่นหมดเลยอ่ะคนก็นึกว่าป้าหญ้านะฮะเขาไปเมืองแล้วนะฮะตอนที่ฝนบ่ตกย่างเดียวเลยพี่น้องเนาะมันแพร่เร็วนะเออปีนี้แบบเต็มป่าเลยนะฮะเออก็เดี๋ยวถามมังผักเสียนนะฮะผักเสียนดองแซ่บอยู่พี่น้องเออกินมันบ่แห้งทอบ้านเฮานะฮะเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อคอมเมนต์ไว้ไปเมื่อละจัดเต็มนะฮะมาแล้วก็ครูถังกะละมังหมอก็อย่าลืมตั้งไว้นะฮะเมียฝรั่งใหม่ๆมาอยู่ก็เฮ็ดคือข่อยละพี่น้องมึง YouTube เอาอันใดมันกินได้กินบ่ได้นะฮะศึกษาดีๆนะฮะน้ำเพื่อนนะฮะที่เพิ่นมาอยู่เก่ามาอยู่ก่อนเฮานั่นพี่น้องเด้อเออไปละไปละ see you in clip bye bye.